พาเสี่ยจอนมาดูโน้ตบุ๊กจ้ะวันนี้ ถอยใหม่ถอยใหม่ จะเอาอันเก่ามา มาอัปเดตอ่ายังโปรแกรมคาราโอเกะ ด้วย ไปดูกันว่าเสี่ยจอนจะได้รุ่นไหน เบิ่งได้พี่น้องมาฟอโจรกันพี่น้องมาลักมาฟอโจรบ่กล้าเว้าแห้ง บ่อยากเว้าหลายอย่าไอ้ห่าง ลองเพิ่งไปพอ เขาลั่นได้เธอ แต่งงามๆอยู่ได้อนี่ แต่งงามๆไม่ได้เถอะ มือถือมือถือ ร้านนี้นะเนี่ย สวยเลย อย่าเรื่อง นางจะติดใจร้านนี้นะคะ เท่าไหร่คะ สวยนะเนี่ย นะ หมื่นสี่เหรอ ฮะ ชอบอันนั้นเหรอ อันนั้นหมื่นหก เก้าเก้าศูนย์ สวยดีนะ สว่างนี่จัง นี่สวยใช่ปะ นิว ไม่ทำไมมันรู้สึกมันร้อนๆอะไม่รู้